Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
สวัสดีพี่น้องป้องไปมาค่ะ อันเมื่อวานนั่งนั่งลอก ลอกอันนี้คิดว่าสิขึ้นไลฟ์สดก็บ่ได้ขึ้นไลฟ์สดค่ะพี่น้องคะเฮ็ดงานบ้านนู่นนั่นนี่เนาะ อ่านี่คือหญ้าหวานนะคะ ลอกปอกเปียกล้างน้ำล้างน้ำหน้าล้างน้ำส้มสายชูล้างเกลือแช่ล้างให้สะอาดเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้หน้านี่ มาลงมาแรงมาหลายค่ะเพราะว่าทั้งเทียอ่าพวกหอยทากหอยมัน มาลงมาแรงเนาะมันเข้าไปไข่ว่างไข่น้ำหลืบน้ำยางเนาะแต่ว่าชุดนี้ SL สิลวกไว้เบิดค่ะ เนาะทำวิธีลวกค่ะพี่น้องคะ จัดการเลยต้มน้ำอยู่รอน้ำเดือดพี่น้องคะ อันนี้ตอนแรกว่าสิเอาไปกินสด คือสิบ่เอาไว้ดอกพี่น้องคะเพราะว่ามาลงมาแรงมาหลายเนาะ อืม คันช่วงมันเอ่อ เดือนที่แล้วกำลังดีค่ะคันเก็บเก็บเอ่อหญ้าหวานมันอ่อนๆอัวๆเนาะแล้วก็มาลงมาแรงบ่ทันได้เอ่อระบาดเนาะค่ะ เนาะ เปิดหน้าต่างตกใจเบิดพี่น้องค่ะลมมันแรงเออลมก็บ่แห้งปานใดดอกแต่ว่าเอ่อเปิดหน้าต่างเอ่อระบายอากาศเนาะค่ะยามมื้อเช้ามาเอ่อ เมื่อวานปอกไว้ก็เลยบ่ทันได้ลวกเนาะอันใส่ถุงไว้ก่อนเนาะเพราะว่ามัน มันดึกเนาะต้องเฮ็ดอาหารกับข้าวแลงนำน้ำกำลังเดือดค่ะพี่น้องค่ะนี่ หญ้าหวานเก็บมาได้เมื่อวานเนาะผักอย่างอื่นก็เอ่อผัดอ่า ลวกแล้วก็มามามาผัดกับปลาเนาะผัดเผ็ดเนาะค่ะอ่ากินไปเรียบร้อยแล้วเหลืออยู่หน่อยนึงค่ะพี่น้องค่ะห่อกระดาษฟอยไว้ <laughs> อัน มื้อนี้ยังบ่มีเมนูว่าอั่นเอาอ่า อ่าไก่เฒ่าเนื้อไก่เฒ่ามาเฮ็ดต้มต้มยำเนาะ เฮ็ดต้มยำก็สิใส่ผักนั่นผักนี่นำแน่เนาะผักมันหลายแว้พี่น้องค่ะอย่างละนิดละหน่อยก็เต็มตู้ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเพราะท่านยังมีเวลาเอาไปให้หมู่อยู่นี่ เฮ็ดจังได มื้ออื่น นัดหมู่เอาผักไปให้ดีบ่นี่น้ำกำลังเดือดเดือดเดี๋ยวเจียวลงเนาะลวกคืออันลวกให้ขาขามันลงมาแรงชื่อเนาะค่ะบ่ลวกโดนนะคะพี่น้องค่ะนี่ เนาะบัด บัดนั่นน่ะก็ เอาไปนอกน้ำเย็นเนาะมันเคี้ยวเนาะอืมเคี้ยวกรอบค่ะ อืม อุ้ยหลายขนาดเลยพี่น้องค่ะเดี๋ยว ขออนุญาต วางปิ่นก่อนเพราะว่า นั่นโดนบ่ดีเด้ เนาะ เดี๋ยวมันสิเดี๋ยวมันสิสุกโพดนะ อืมเอาพี่น้องบ่เห็นนำเนาะ ต้มเอาเกลือใส่หน่อยนึงเด้อค่ะพี่น้องคะ อืม น้ำเดือดแล้วก็เอาลง อืม กับเตาไฟฟ้ามันก็ จังซี่แหละพี่น้องมันบ่ทันใจคือจังเตาแก๊สเนาะจวดเนาะนี่เห็นบ่คะลวกโดนมันเริ่มเปลี่ยนสีเนาะเดี๋ยวก็สิ เอาใส่นี่ล่ะ ลวกข้าวเดียวนะคะพี่น้องคะเราก็ไปนอกน้ำเย็นเนาะ เปิดน้ำเย็นไปเลยนะครับเอาลงอีก อืม เอ๊ะเดี๋ยวแช่ล้างน้ำส้มสายชูอย่างดีได้พี่น้องแต่ว่าก็บ่มั่นใจเนาะค่ะเพราะว่ามัน อัน มันมาลงมาแรงหลายนะมันลงมาแรงนอนแต่ขนาดไปบุกป่ามาไว้อันนอนเคี้ยวแม่อันไตเสียเอเดี๋ยวไม่ตกใจเบิดขึ้นรถ ขึ้นรถเมื่อวานเลย ไปบุกป่าพาดงมาลวกดีกว่าค่ะพี่น้อง <laughs> ตามรักไอ้เดี๋ยวมากินสดนอกกรอบนะ แต่บ่มั่นใจบ่กินได้สด ถึงจะกินสดได้ก็บ่กินค่ะ เนาะ นี่ค่ะ อะไร ลวกเขียวจู้ดะพี่น้องคะเขียวนี่ แพ็กใส่ถุงไว้หมู่บ้านล้างอันอันลอกลอกคราบลอกเปียกมันออกเนาะ โอ้ยลอกใบมันออกพี่น้องเลยอืมเอาเอาซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ นี่ เอาจุ่มมันยุบพ่อนั่นแหละเข้าไปล้างน้ำเย็นเนาะ จะเอากระซ้อนมา ล้างใส่กระซ้อนมันสะเด็ดน้ำมาพี่น้องว่าน้ำบ่ สะเด็ดน้ำมากๆแล้วเข้าไป แพ็กเนาะเตรียมถุงไว้หรอค่ะถุง อุ้ยเบิ่งพี่น้อง อืม แซ่บแล้วก็กรอบหวานค่ะเนาะ กรอบหวาน กรอบหวานก็คือหญ้าหวานนี่แหละพี่น้องคะลวกหญ้าหวานเบิ่งค่ะพี่น้อง นี่มันยัง โอ้นั่นลวก เออ แนวล้างจาน นี่ค่ะพี่น้องเห็นน้ำบ่ นี่ อืม ของแซ่บ ของแซ่บของมักของโปรดเลยนะเนาะแล้วก็หญ้าตั๊กแตนหญ้าตั๊กแตนก็เก็บมาหลายแพ็คไว้อยู่ในตู้เย็นแล้วที่ไปฝากหมู่ เนาะ กินสด ค่อยแซ่บ เป็นไงคะหญ้าหวานของเราก็น่ากินเนาะลวกเรา มองที่มันซ้ำๆเนี่ยคือโดนอันนั้นเด้อพี่น้องคะอัน เอ๊ะเดี๋ยวแช่น้ำส้มสายชูหมู่บ้านเนาะ ฆ่าเชื้อ <laughs> ฆ่าเชื้อล้างน้ำส้มสายชูคุณเด้อพี่น้องคะมันกัดเด้เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะน้ำส้มสายชูนี่เว้ยแอนยางมันติดมือติดยางนี่ก็รุดก็ออกคือกันค่ะเมื่อวานนี่ว้ายมือดำเอ้ยมือมือเป็นสีน้ำตาลเลยพี่น้อง <laughs> อันทำความสะอาดเนาะตอนเพราะว่าเดี๋ยวบ่ได้ใส่ถุงมือเดี๋ยวก็ปอกเลยเนาะ นั่งลอกนั่งปอก นี่ น่ากินน่าเจี๊ยะเลยค่ะพี่น้องคะเนาะ ผักบุ้งสมกะ ให้หมูไปแล้วได้ผักบุ้งสมเอาเจ้าของเอาไว้ บ่ต้องหยอดดอกเพราะว่า อันนั้นก็ยังมีอยู่เนาะอันนี้ยังกันละ เอาเสร็จ เสร็จหมดนี้ก่อนพี่น้องคะ บ่เสร็จบ่ได้ดอก เป็นคราบ ทำความสะอาดน้ำหยดน้ำย่อย ก็ต้องทำความสะอาดไว้เลยเนาะ ถาดแล้วก็ เออ ด่าง นี่ขนาด ว่าล้างน้ำส้มสายชูได้ถาดอันจานเนี่ย อันคราบอันนั้นยังติดอยู่เลยเนี่ย คราบเอ่อ หญ้าหวานเนาะค่ะ อืม เอาคลิปนี้พอเง่ามาลวกผักให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเอาอันแนวดีๆมาฝากพี่น้องเนาะการวิธีอันอัน ถนอมผักไว้กินช่วงบ่มีเนาะค่ะ นี่ค่ะ หญ้าหวานของเราก็สมบูรณ์แล้วค่ะอืมอืม เนี่ยพี่พี่น้องค่ะมันกรอบด้วยค่ะพูดนะขนาดฮักดังเปาะเอ๊ะเดี๋ยวบ่ได้ลอกเด้ออันผักกันผักกันชนิดนี่เนาะนี่เอ๊ะเดี๋ยวส่วนมากอะเอาไว้จังซี่เลยเนาะเพราะว่าลวกลวกไว้มันกรอบไหมอืม อืม ขิมปนหวานนะค่ะพี่น้องอืมหวาน หวานยังบอกใครเลย อืมบอกผู้ใดว่าได้อืม อืม แบบเวอร์ หวานนี่ลีเหรอพี่น้องคะ อืม อืม แซ่บ อืม แซ่บก็ขนาดทะเลคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆโอ้ยปวดหลังปวดหลังค่ะปวดหลังปวดหลังนะพี่น้อง อย่าง กลมๆเงยๆเก็บตะพักเก็บตะหญ้าหลายพี่น้องค่ะไปละค่ะฝากเป็นกำลังใจเด้อค่ะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะอืมจะถือสาหาหรือเลยคำบอกคำจาอันใดบ่ดีก็เลยบ่ถืออกถือใจพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกกันเลยเนาะค่ะ